สบายดีพี่น้อง มันนี่กินเผาปลาพี่น้อง
นี่แม่ปลาหัวปลาปักใหญ่ๆ
อืม อืมใช่ปลาปลา เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวบรรยากาศหนาวหนาวเผาปลานี่พันกระปุนพี่น้อง เขายังได้ปกปกเปีกๆบัดทีนี้ สบายดียามค่ำพี่น้องนะ กินแล้วแล้วแหละหักสิมาให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> สุดท้ายพี่น้องเอ้ยพากันกินกับหลายคนนะกับพ่อเอ้ยบุญนี่ค่ะ เคยเก่าเคยเดิม
ยังเรียแต่กระโปรงหัว
แล้วแล้วเพิ่นกินแล้วแล้ว อาสิมาถ่ายตอนเพิ่นกินกะ ยังคาลูกน้อย มือกล้องก็ได้พี่น้อง เบิ่งซอยค่อยนี่นะ ปลาคอพี่น้องปลาคอใหญ่เนาะปลาธรรมชาติบ้านเฮา เอามาจากหนองอยู่หน้าอะไรพี่น้องเอ้ย เบิ่งนู้นนะให้เบิ่งแต่หัวมัน <laughs> เบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้ว ออกมาเพิ่นกินเบิดแล้วข่อยสิกินอีหยังบัดที่นี่ เด้เพิ่นจงไว้ให้กินนี่ ว้ายอิ่มแล้วพากันนั่งสงบสงเงาอยู่เลยได้พี่น้อง วันนี้มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย มันก็ยังเรือจากหัวหาหัว ฮันเดฮัน หลักฐานจะเผื่อนกินแล้ว
<laughs> มันเบิดเลยเนาะ
เบิดแล้วพี่น้องกินเบิดแล้วมันนี้เบิดแล้ว เบิดแล้ว ออกมาเพิ่นก็กินเบิดแล้ว เอ้ยหนาวพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็หนาวหนาว หนาวหลายมันนี่ หนาวมาหลายมื้อหลายวันเลย
เดือนก็สั่นงามเนาะสองวัง
อยู่ อยู่บ้านพี่น้องกันหนาวคือกันอยู่บ่นอ ทางนี้ก็หนาวทางทางนี้ก็ได้ อายุอาเนียบัดนี้ พากันอิ่มเบิดทุกคนละพี่น้อง หนาว โอ้
มันท่าแบบนี้ออกออกจากเหล็กเนี่ยยังบ่ เอาออกเหล็กหนึ่งเลยได้ใครแน่ได้กันเอาออกเลย
แม่
อืม
พี่น้องไม่แห้งเลย
เอา วางหันเลยเห็นอะไรกับพันไข่พันไข่พอ
ทางนี้พี่น้อง
สองแสน
กินแล้วก็จมว่าค่าแขวบัดทีนี้ สิเอาจังใดดี
แต่เธอจะกินชิ้นกินไข่มันกินปลาของบุมี
อิ่มแล้วว่าค่าแขวพี่น้อง
อ้าขึ้นห้านเด็กห้านเคยยามไหนนะ
กระดูก
หมูกินสะออน
อืม
เจ้าป้าสะบัดละคำมาได้กัน
สบายดีโมเพื่อนทุกคนเนาะ
อยากมาหาอยากลงหาไปหาใหม่งานเอา